านมา
50 บาท
จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และยังเคร่งครัดกฎหมาย จะมีอะไรผิดอีกหรือ
ใช่แล้วใต้เท้าตั้งแต่คุณชายในเราได้เข้ารับตำแหน่งนายอำเภอ ได้จงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และยังรักษากฎหมายอย่างเคร่งครัด ชาวเมืองเจิ้นหยางต่างนิยมชมชอบครับ
เจ้าจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และยังรักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดจริงหรือ
ถูกแล้ว
พวกเจ้าดูสิ นี่คืออะไร
หนังสือร้องทุกข์
ถูกแล้ว คำร้องทุกข์เหล่านี้เป็นของเหล่าประชาราษฎร์ พวกเขาต่างก็ร้องเรียนว่า เจ้านี่แหละตัวร้าย ข่มเหงทารุณต่อราษฎร โทษของเจ้าสมควรตาย
ท่านอาหนังสือร้องทุกข์เหล่านี้ เป็นของราษฎรผู้ต่ำช้าเพื่อจะทำลายเกียรติยศของหลาน ขอท่านอาอย่าใส่ใจเลย
หุบปาก เจ้าพูดออกมาได้อย่างไร ว่าเขาจะทำลายเกียรติยศของเจ้า เจ้าหน้าที่ เชิญตัวราษฎรเข้าพบเดี๋ยวนี้
ใส่ท้ามีคำสั่งราษฎรเข้าพบได้
คารวะใต้เท้า
ไม่ต้องเกรงใจ
ขอรับ
เจ้าคนต่ำช้ากล้าฟ้องร้องข้า ข้าจะเอาเรื่องพวกเจ้าไปถึงที่สุด
พวกเจ้าลืมว่าคุณชายของข้าเป็นหลานแท้ของท่านเปา พวกเจ้ายังกล้าฟ้องร้อง พวกเจ้านี่สมควรตาย
ประชาชนทั้งหลาย เจ้ามีความทุกข์ร้อนอันใด จงบอกข้ามาตามความสัตย์จริง ข้าเปาบุญจิน แห่งศาลเมืองไคฟง จะไต่สวนให้ด้วยความเป็นธรรม
ใต้เท้า
ใต้เท้า ข้าฟ้องเปาเหมียน ไม่ยึดถือกฎหมาย ราษฎรเดือดร้อนทุกหย่อมใหญ่
ข้าฟ้องเปาเหมียนข่มขืนน้องสาวข้าแถมยังฆ่าบิดาข้าถึงตาย
ใต้เท้า ข้าฟ้องเปาเหมียนไม่ยึดถือกฎหมาย โกงกินสินบนราษฎร คนผิดพ้นโทษ แต่คนดีมีโทษหนัก ใต้เท้า ข่าวล่ะ ข้าฟ้องเปาเมียนเข้าไปสมควรรับตำแหน่งนายอำเภอ เขาสร้างแต่ความเดือดร้อน ความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ก็กินลาบสินบน ไม่ยึดถือกฎหมาย สร้างวิมานแล้วอำเภอเสียนยางฝนไม่ตกแผ่นดินร้อนแห้งแล้งนา ราษฎรอดอยากล้มตาย อดอยากล้มตาย ตายน่าเวทนา เป็นการยากยิ่ง ที่จะอธิบาย ความทุกข์ร้อนไม่หมดสิ้น โปรดเมตตาดับทุกข์ร้อนให้พวกเรา โปรดเมตตาดับทุกข์ร้อนให้พวกเรา ให้พวกเราด้วยเถิด ข้าเปา
ประชาชนตะโกนร้องก้องหู ล้วนแต่ผู้ทุกข์ร้อนน่าสงสาร นายอำเภอทรชนคนพา คนแสบ สารมาถึงเพียงนี้